มาดูท่า back kick สามท่ากันค่ะ ท่าแรก spinning back kick วันจะเล็งที่หัวใจตรงนี้นะคะ เราจะมีการหมุนมองยกแล้วก็ถีบ อันนี้คือ spinning back kick ดูใหม่นะ หมุนมองยกเข่าขึ้นไปข้างหน้า แล้วถีบไปข้างหลังนะคะ นี่คือ spinning back kick ต่อไป step spinning back kick จะมีการเพิ่ม ตอนนี้มันอยู่ไกลขึ้นเห็นป่ะ เพราะว่าเป้าหมายอยู่ไกลเราก็จะ step เพิ่ม step หมุนแล้วก็ถีบเข้าลักษณะนี้นะคะ step หมุนแล้วก็ถีบ อันนี้คือ step spinning back kick ต่อไป spin step back kick นะคะ หรือ step back kick ไปเลยก็ได้ อันนี้คือไกลกว่า step เมื่อกี้นะ เราสามารถบิดมองเป้าหมายได้เลย แล้วก็ก้าวแล้วก็ถีบไปนะคะ จริงๆทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็น step หมุนไว้ข้างหน้า หรือจะหมุนหลังแล้วค่อย step ถ้าเกิดคู่ต่อสู้อยู่ไกลจริงๆ เราสามารถก้าวให้ยาวขึ้นได้ โดยการก้าวขาแรกไปไกลขึ้น ลักษณะนี้นะคะสมมติว่าอยู่ไกลกับคู่ต่อสู้มากๆเลย อย่างนี้นะ มันก็จะก้าวไกลขึ้น เพื่อถีบให้ถึงคู่ต่อสู้นะคะ step spinning เหมือนกันก็จะก้าวเห็นไหมแต่ตัวนี้เราจะทำขาไขว้หลังอ่าไปก้าวไปข้างหลัง มันจะกึ่งๆเหมือน back cross stand แต่เราหันหลังอยู่แล้ว แล้วก็แค่ก้าวไปข้างหลัง แล้วก็ยกเข่าถีบเลย ซึ่งท่านี้เราไม่ต้องหันศีรษะ เรามองตรงไปข้างหน้าเลยคู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าเราเรามองตรงไป แล้วเราก็ถีบได้เลยนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง back kick ทั้งสามท่านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ